สวัสดีครับพบกับสรุปข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนลูกยางแห่ยกย่องนะครับหนึ่งผู้เล่นไทยแข็งแกร่งจริงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปี ที่ดวลทีมชาติญี่ปุ่นเวทีโลก หลังจากที่ควันหลงนะครับหลังจากจบเกมที่วอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลก สองพันสิบสาม รอบก่อนรองชนะเลิศปะทะกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเรา ยู สิบเก้า ปีน้องๆสู้เต็มที่แล้วนะครับแพ้ญี่ปุ่นไป สองต่อสาม เซตแบบสูสีเลยทีเดียว โดยล่าสุดนะครับ แฟนๆลูกยางทั่วโลกนะครับต่างยกย่องนะฮะชื่นชมผู้เล่นไทยว่าสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเกมนี้ทุกคนนะฮะใจสู้นะครับวิ่งทุกลูกทุกช็อตเลยนะครับ โดยมีผู้เล่นหนึ่งคนนะฮะที่ได้รับคำชื่นชมมากเป็นพิเศษเลยล่ะครับสำหรับแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับนั่นก็คือวริศลาศรีทะเลิศนะครับซึ่งเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบสองหัวเสากัปตันทีมชาติไทย ซึ่งในเกมนี้เป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดเหนือผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นที่ ยี่สิบหก คะแนนเลยล่ะครับ โดยแฟนๆลูกยางมองว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้ามาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศได้นั้นเป็นเพราะวริศลาศรีทะเลิศคือผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญอย่างมากเป็นทั้งกัปตันทีมเป็นทั้งตัวสร้างสรรค์เกมรุกและก็เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมและที่สำคัญนะครับเป็นผู้ที่กระตุ้นเพื่อนๆภายในทีม ก็มีบางความคิดเห็นนะครับ ที่เกมเจอกับญี่ปุ่นนั้น เขาบอกว่าถ้าหากไม่ได้เบอร์สิบสองนะฮะวริศลาศรีทะเลิศเนี่ย ทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีเนี่ยอาจจะไม่ถึงห้าเซตด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็เป็นบางความคิดเห็นก็ยังบอกอีกนะครับว่าขอยก เอ็ม วี พี เนี่ยให้กับผู้เล่นหมายเลขสิบสองวริศลาศรีทะเลิศเลยนะครับถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะแพ้และบางความคิดเห็นก็บอกว่าหากเบอร์สิบสองขึ้นตบเมื่อไหร่เตรียมใส่สกอร์ไว้เลย โดยสำหรับวริศลาศรีทะเลิศนั้นเป็นผู้เล่นที่สร้างผลงานได้อย่างร้อนแรงอย่างมากในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับ ยังไม่จบนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ปียังเหลือโปรแกรมอีกนะครับโดยจะแข่งขันกันวันนี้โดยจะปะทะกับทีมชาติบัลแกเรีย ยู สิบเก้า ปีรอบจัดอันดับชิงแชมป์โลก โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีน้องๆนะครับแพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่นไปอย่างสุดมันสองต่อสาม เซตนะครับ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และ สิบต่อสิบห้า ในศึกชิงแชมป์โลก สองพันสิบสาม รอบแปดทีมชวดเข้ารอบรองชนะเลิศอย่างไรก็ตามแม้วอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ปีจะอดเข้ารอบรองชนะเลิศ อันดับที่หนึ่งถึงสี่วอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลก สองพันสิบสาม แต่ยังได้เล่นต่อในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด โดยเฉพาะกับทีมชาติบัลแกเรียในวันนี้นะครับวันที่สิบสิงหาคมแข่งขันตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ซึ่งถ่ายทอดสดทาง YouTube Volleyball World นะครับ หนึ่งรายเด่นมากแฟนลูกยางแห่ยกย่องสามตัวตึงวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ปีแม้แพ้ญี่ปุ่น แฟนๆลูกยางแห่ยกย่องสามตัวตึงวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ปีแม้จะแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นในศึกชิงแชมป์โลกหล่นไปรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด วันที่เก้าสิงหาคมนะครับการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงยุวชนชิงแชมป์โลกอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีนะครับที่เมืองโอซิเยกประเทศโครเอเชียรอบแปดทีมสุดท้ายโดยทีมชาติไทยเพิ่งปราบทีมชาติจีนไป สามต่อสอง เซตสู้กับทีมชาติญี่ปุ่นได้อย่างสูสีนะฮะจนถึงเซตที่ห้าก่อนแพ้ไป สองต่อสาม เซตตกรอบแปดทีมอย่างน่าเสียดายหลังจบเกมนะครับแฟนๆลูกยางพร้อมใจกันชื่นชมฟอร์มการเล่นของวลิศราศรีทะเลิศหมายเลขสิบสองกัปตันทีมหัวเสาผู้ทำแต้มสูงสุดยี่สิบหกแต้ม และอีกคนหนึ่งก็คือธันพร ศรีโซ่นะครับ หมายเลขสิบเอ็ดซึ่งเป็นหัวเสาอีกรายที่ทำคะแนนสูงสุดอันดับที่สาม ยี่สิบเอ็ดแต้มและกนกพรแสงทองหมายเลขห้ามือเซตที่เปิดบอลสวยๆนำสู่การทำแต้มได้หลายครั้งโดยมีตัวอย่างคอมเมนต์บนโลกโซเชียลดังนี้นะครับ พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าถ้าไม่มีเบอร์สิบสองคงไม่มาถึงห้าเซตแน่นอน น้องๆชุดนี้เก่งนะแต่ขอชมเฟิร์นวลิศลาจากที่ดูรู้สึกว่าเป็นคนที่เสถียรสุดๆคนอื่นยังมีหลุดอ่านเพราะเกรงโดนเขาสเกลอะไรอย่างนี้แต่เฟิร์นดูมีความสม่ำเสมอมากที่สุดทุกคนว่าไง อีกคอมเมนต์หนึ่งครับยิ่งเล่นยิ่งดีสำหรับวลิศลา มือเซตคือมือเซตที่ดีเลยนะการเคลื่อนไหวดีดบอลการยืนตำแหน่งดีเลยล่ะแต่น่าเสียดายน่าจะสูงกว่านี้อีกนิด เอ็ม วี พี วันนี้ให้เบอร์ห้าเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสอง เดอะแบกของจริงวันนี้เบอร์สิบเอ็ดเป็นออนอุมานะฟาดหนักๆหลายลูกเลยว่าไม่ได้นะเออ ถ้าน้องเฟิร์นเบอร์สิบสองขึ้นตบก็เตรียมใส่สกอร์เลยจ้าเลิศมากลูกบุมมิมน้อย แม้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีจะอดเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลก สองพันสิบสาม นะครับแต่ยังได้เล่นต่อในรอบจัดอันดับ ห้า แปด รอบตัดเชือกคู่แพ้ระหว่างบังกาเลียหรือตุรกีก็ล่าสุดนะครับจะได้เจอกับบังกาเลียในช่วงเย็นวันนี้ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ส่วนด้านความปังของ ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลกทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งเป็นแมตช์ที่ดีที่สุดของเด็กไทยสู้ได้สูสีกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งล่าสุดนะครับโอ้โห ยอดผู้ชมนะฮะใน การชมย้อนหลังเนี่ยคือชมสดๆนะสามแสนนะครับ สามแสนคนนะครับซึ่งดีขึ้นมาเลยนะครับเป็นเรตติ้งที่ดีที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยชมย้อนหลังทะลุหลักสองล้านกว่าแล้วนะครับทะยานขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์เลยนะครับท่านผู้ชมที่มีผู้ชมเยอะขนาดนี้ โดยปกตินะครับ ยู สิบเก้า ปีเนี่ยผู้ชมจะไม่เยอะนะครับอย่างเช่นคู่อื่นๆเนี่ยผู้ชมแค่ สองแสน กว่า สี่หมื่น ห้าหมื่น สามหมื่น นะครับ ไม่ถึงล้านนะฮะแต่ของไทยเรา ยู สิบเก้า ปีกระโดดไปถึงสองล้านกว่าแล้วนะครับก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ฟีเวอร์จริงๆนะครับโด่งดังก็เป็นลูกรักของวอลเลย์บอลเวิลด์อีกทีมเลยนะครับอยู่สิบเก้าปีนะฮะอนาคตดีมากในส่วนของ ตอนนี้นะครับน้องๆยังมีภารกิจอีกหนึ่งแมตช์นะครับเจอกับบังเกลียในช่วงเย็นนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่สิบสิงหาคมนะครับ
One, two, three, four.